สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ค่ะอันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีค่ะ จะเป็นสกุชชี่มินินะคะค้ากันไปเนาะ อย่างแรกนะคะ มีเป็นหัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตาโตนะคะ ปลาหมึก แอปเปิลนะคะ แครอท หัวโคอาล่านะคะ แล้วก็จะมีเป็นมิกกี้เมาส์ headband หมานะคะ ลูกพีชมินิ choc ball อันนี้เป็นหมีคูมา แล้วก็จะมีเป็นกระต่ายด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากศรีสะเกษค่ะ ก็เป็นแบบมินิค่ะไปเหมือนกันนะคะ อย่างแรกนะมีเป็นกล่องนมนะคะ 2 ชิ้น ชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ แอปเปิลนะคะ 2 ข้าวโพดนะคะนี่นะ 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะมีเป็นส้ม headband สุนัขจิ้งจอกนะคะ ปังหน้าแมว ชามข้าวอีก 1 ชิ้น อันนี้ก็เป็นอย่างละ 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบกระต่ายนะคะ อีก 2 ชิ้นด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการค่ะ มีเป็นหมีคูมะสีชมพูนะคะ 1 ชิ้น จัมโบ้บันนะคะ ปังปอนคาบิ ม้าโพนี่นะคะ แล้วก็เป็นก้อนเมฆกาแล็กซี่กับฮอทดอกนะคะ อย่างละชิ้นนะ อันนี้จะเป็นแบบดินสอเปลี่ยนไส้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครศรีธรรมราชนะคะ อย่างแรกมีเป็นบิ๊กพีชนะคะ 1 ชิ้น โดนัทวัวนะคะ 1 headband กาแล็กซี่นะคะ แล้วก็เป็นไอติมโคนกลม แฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะ แมวสีขาว โดนัทมาโพนี่นะคะสายรุ้งแล้วก็จะเป็นแบบมายูนิคอร์น rainbow เค้กปอนมินิด้วยนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจตุ๊กตาหมีค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้จะมีเป็นสกุชชี่มินินะคะนี่นะ 1 ชุดค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้เป็นของไซส์เล็กนะ อันนี้จะค้าแบบไปนะคะ อีก 1 ชุดนะ เป็น 2 ชุดนะคะ อย่างต่อมาก็จะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายสายรุ้งค่ะ 2 อันนี้เป็น headband หมานะคะ 2 ชิ้น คัพเค้กสายไหมอีก 2 ชิ้นด้วยนะคะ แล้วก็นี้มีเป็น mini bun นะคะ แล้วก็พวงกุญแจตุ๊กตาหมีด้วยค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ อย่างแรกนะคะมีเป็นโปสเตอร์ GOT7 นะคะ 1 ใบ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ GOT7 นะคะ 1 อันนี้เป็นโปสการ์ด BTS นะคะ 1 แผ่น แล้วก็จะมีเป็นธงนะคะแซนดี้แบมแบม อันนี้เป็นเข็มกลัดด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีค่ะ มีเป็นแบบจัมโบ้โดนัทคิตตี้นะคะ 1 ปังปอนคาบินะคะ ปังปอนกุเรทามะ ชินามอนนะคะ นี่นะคะ 2 ชิ้น มายูนิคอร์น rainbow นะคะ 1 แล้วก็จะเป็นแบบเค้กปอนมินิอีก 1 ชิ้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นดินเบาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ มีเป็นชามข้าวญี่ปุ่นมินินะคะ 1 แตงโมบอลนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะมีเป็นแบบแพนกวิน กระต่ายมินินะคะ กับกล่องนมมินิอย่างละชิ้นนะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 8 คนมากๆเลยนะคะ